ดีครับพบกับพี่อุ๊บวิริยะนะครับ แห่งช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนล วันนี้เราจะพาคุณมาร้านน้องกล้าต้นกล้านะครับ เป็นร้านอาอาขายอาหารสุนัข แมว นก กระต่าย หนู เป็ด ไก่ งู เสือ จระเข้ <laughs> ไม่มีเสือไม่มีจระเข้นะครับ มาดูที่ว่ามีอาหารอะไรบ้างตามมาเลยนะครับ พี่อุ๊บเป็นลูกค้าร้านนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ โอ้ มาดูกันเลยครับไปเรามาดูกันเลย อ้าวทรายสองถุงจัดหรือยังพ่อหนุ่มทรายอ๋อจัดแล้วทรายที่นี่ดีมากอย่างนี้ถุงเท่าไหร่คะ นี่เป็นทรายแมวนะครับ เพราะว่าพี่อุ๊บใช้วันละวันละถุงเลย นี่ถูกมากร้อยหนึ่งถูกมากๆที่มันมีหลายราคานะฮะแต่นี่เกรดดีมากปกติร้อยห้าสิบแต่ร้อยห้าสิบแพงไปเราก็เอาประหยัดนะมาซื้ออย่างอื่นนะครับ มีหมดเลยเนี่ยมีสารพัดเลยเนี่ยโอ้นี่นี่คืออะไรครับน่ากินจังเลยกินได้ไหมคะอะไรเนี่ยเหมือนลูกอมอ่ะโอ้ยน่ากินจังเลยคืออะไรคะ
เออ ผลไม้ผลไม้อบแห้งค่ะ
ของอะไรใครทานคะ
อันนี้เป็นให้หนูกับนกได้
คนทานได้ไหม
คนทานไม่ได้
ได้หนูนกกินได้หนูคนก็ต้องกินได้สิคะ
<laughs> กระรอกก็ได้กระรอกก็ได้
ก็ลอกก็ได้ มันน่ากินจังเลยคุณแม่ขามาเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอาหารที่จะเลือกอาทรายสองถุงนะคะ คุณน้องขามาเลย วันนี้มีคนมาถามเสือเหรออาหารเสือเหรอ
เออเคยมีคนมาถามค่ะพี่
น่ากลัว <laughs> วันนี้เอาอ่าสีนี่ค่ะนะคะครับหนึ่งชุดครับผมนี่เออนี่สองชุดอันนี้ยังนี่นี่ถุงละห้าสิบห้าสิบเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ต้องไปต่างจังหวัดสองสามวันเลยต้องซื้อตุนไว้ไม่งั้นเดี๋ยวน้องแมวเอ้ยสีส้มไม่มีเหรอน้องน้องแต้ม
ท็อปแคทสีสีส้มมายังท็อปแคท
สีส้มมายัง
อ๋อของขาดค่ะพี่อุ๊บไปเอามาไม่ได้
เหรอ อันนี้อะไรอะซาดีนเขาชอบกินไอซาดีนกับทูน่าคนละอย่างเนาะงั้นเอาผสมนี่ละกันนะคะป่ะโอเคเดี๋ยวดูอะไรอีกอ่ะเราตามมาดูอาหารเม็ดอาหารเม็ดเขาจะชอบกินรสนี้นี่วันนี้นี่ราคาถูกนะปกติที่อื่นถูกกว่ากว่าแล้วแต่ที่นี่ถูกกว่าอีกค่ะดิฉันไป survey มาแล้วค่ะทั่วแถวเขตบางกะปินะคะคนขายก็น่ารักน้องแต้มน้องต้นคุณป้าคุณป้านี่นะโอ้โหหน้าเหมือนไม่รับแขกแต่ใจดีนะ <laughs> เป็นสาวเหนือจากเชียงใหม่อ่าเขาเป็นคนที่ระเบียบมากคนจะกลัวบอกเหมือนป้าดุแต่ไม่ดุนะฮะป้าเป็นคนใจดีลึกๆแล้วสวยข้างในค่ะ
อืม
<laughs> งามข้างในค่ะใช่ไหมคุณป้าขาอ่ะอันนี้สองถุงค่ะแล้วก็อ่าเรามาดูตรงนี้เดี๋ยวมีอะไรบ้าง
<laughs> ป้าตายแล้ว
นี่นี่นี่อยากซื้อเอ๊ะเดี๋ยวมันไอ้ไอ้ถุงไอ้นี่มายังเนี่ยดีมากเลยทั้งอาหารเม็ดทั้งสุนัขทั้งน้องแมวที่นี่เปิดกี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มครับร้านน้องต้นกล้า
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
วายเบบี้ยังไม่มาเหรอขาดเหรอเบบี้อันนี้ก็ดีนะครับไอ้ของไอ้อะไรโรยัลคานินใช่ไหมไม่ไม่มีอ่ะอันนี้มันอยู่ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมคะไม่มีเนาะ
เออ
ไม่มีนะคะ
ได้เบบี้ถุงเล็กมาไหมแม่
มีไหมคะ ไม่มีอ่ะเดี๋ยวมาดูนี่
หมดเหมือนกัน
โอ้ยเจอไอ้นี่แล้วอุ้ยปรารถนาแมวเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะต้นอะไรนะ
อันนี้เป็นต้นไผ่เงินค่ะ
แมวชอบใช่ไหมเนาะ
แมวชอบมาก
เขาจะมีอ่ากัญชาแมวใช่ไหมที่เขาชอบเขาโอ้ยเขาจะโนเนียมากเขาจะอุ้ยเมามันกันเลยแล้วไอ้นี่เวลาไปถึงก็ฟัดกันกระจายเลยนะครับที่บ้านตอนนี้ก็ในห้องสามสิบตัวนะห้องสิบตัวค่ะกินกันแหลกลานเหมือนกันเราเลี้ยงเขาแล้วเราต้องดูแลอย่างดีโอ้ยดูอุปกรณ์จริงๆอยากจะให้ใส่ไอ้เนี่ยแต่กลัวเดี๋ยวเขา ไปติดกรงไปติดอะไรแล้วก็แขวนตรงเต็งตรงเต็งอ่ะเรากลัวมากเคยเห็นข่าวครับบางทีเรารักเขาแล้วอยากเขาสวยแต่บางทีมันกลายเป็นหายนะเพราะว่าบางทีกระโดดไปไปเจออะไรนะคือเจออะไรที่มันงงเงี้ยออกมาแล้วไปเกี่ยวห้อยตรงเต็งตรงเต็งเห็นข่าวมาแล้วก็เลยไม่อยากให้ใส่เนาะแล้วรักเขาเราก็ต้องห่วงใยความปลอดภัยที่นี่มีหมดเลยนะอุปกรณ์อาบน้ำใช่ไหมนี่อะไรคะ
ใช่ อันนี้เป็นแชมพูค่ะ
แชมพูนะคะ
แชมพู
นี่มีหมดเลยนะอุปกรณ์ใส่น้ำของสุเน้นของสุนัขของแมวเยอะเลยเนาะเออ
ใช่ค่ะ ส่วนมากลูกค้าที่นี่จะเป็นลูกค้าแมว
นี่ ลูกค้าแมว
ใช
อืม่พี่อุ๊บก็แมวเยอะนะนี่ของพิเศษของเขา เพราะอาทิตย์ละครั้งเป็นปลาปลาเขาเรียกปลาโอไม่ใช่ปลาทูเขาชอบมากแล้วเวลา
<chuckles>
แกะต้องใช้มือแกะเอาก้างออกและที่สำคัญเวลาโอ้โหเหม็นมากล้างสิบกว่ารอบกว่าจะออกนะครับอย่าลืมนะครับร้านต้นกล้านะครับหลังเขาเรียกหลังหลังแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับคุณเล็กก็ใจดีเจ้าของร้านน่ารักมากนะครับที่นี่ไม่แพงนะครับก็ลูกค้าประจำเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับอีกทีครับคุณเล็กเชิญครับคุณเล็กเข้าได้ไม่เป็นไรผ่านกล้องได้ ผ่านผ่านกี่โมงเอ้ยเปิดเปิดไปกี่โมงคะ
แปดโมงถึงสามทุ่มค่ะ
เหรอเดี๋ยวมามาอีซ่องนี้หน่อยโอ้ยนี่คนขายสุดหล่ออุ้ยหล่อจังเลยอะไปเป็นนางแบบขอไปเป็นนางแบบได้ไหม
<chuckles> แข็งแรงมากพี่อุ๊บ
ชื่อน้องอะไรคะมานี่แข็งแรงเธอมาจากประเทศไหน import หรือเปล่าหนุ่ยบอกเอ้ยหล่อน่ะ
หนี หนีไปแล้ว
หล่อเป็นมานี่เดินไปไหนเอ้าหนีจริงๆ
กลัวกล้อง
ไอ้ตัวนี้คือโซนอะไรคะ
อันนี้เป็นโซนแชมพูค่ะ
แชมพูของสุนัขของแมวมีหลากหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ราคาไม่แพงอุ้ยถูกมากห้าสิบห้าก็มีเนาะร้อยยี่สิบก็มีนี่เป็นพวกอะไรยาใช่ไหมเพราะว่าบางทีไปโรงพยาบาลมันจะแพงมากแต่มาซื้อที่นี่ครึ่งต่อครึ่งเลยน้องแต้มจริงๆนะบางทีคุณหมอน่ารักนะบอกว่าอ่าให้ให้มาซื้อที่ร้านร้านร้านไอ้ขายอาหารน้องหมาน้องแมวมันจะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวที่ราคายาถูกๆแล้วมันมันใช้ด้วยกันได้เนี่ยมีหมดเลยนะครับหลากหลายโอ้โหนี่
ใช่
นี่นี่อาหารอะไรครับของอะไร
เป็นอาหารปลาค่ะพี่
อาหารปลานะครับ
ใช่
งูมีไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีนะครับโอเคเลยก็ถือว่าอ่าร้านนี้เป็นร้านที่น่ารักในย่านนี้ก็พี่ว่าเป็นลูกค้ามายี่สิบกว่าปีจำได้ว่าอ่าเวลาบางทีก็ให้น้องมาเอาวันนี้ซื้อทรายเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปตรงหน้าตรงนี้
อาหารงูไม่มี
ลูกค้าก็จะมาตลอดเลยเจ้าของร้านถ่ายให้นะลูกค้าเจ้าของร้านน่ารักมากน้องแต้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
น้องแต้มกับน้องอีกคนน้องต้นใช่ไหม
น้องต้น
น้องต้นพี่ชายแต่นิยายถึงไหนแล้วหนู <laughs> เออมีอันนี้ใช่ไหมมีเสื้อผ้าอ่ะถ่ายเสื้อผ้าก่อน
โอ้ตายแล้ว ได้ค่ะ
ว้ายนี่คืออะไรคะนี่อะไรของเล่นนี่คืออะไร
นะคะ อ๋อ อันนี้เป็นที่ใส่น้ำค่ะ
ใส่น้ำของของอะไรของ
เออ ส่วนมากเขา ถ้าเกิดเป็นหลอดใหญ่จะใช้ให้กระต่าย
อ๋อของแต่นี่เรามีเสื้อสวยๆด้วยโอ้ยเสื้อสวยๆของน้องหมาของน้องน้องแมวตายละโอ้ยตอนคริสต์มาสด้วยนี่ของน้องหมาน้องแมว
ใช่ ต้อนรับเทศกาลค่ะพี่อุ๊บ
เทศกาลนี่นี่ของใครหรือหมาแมวใส่ได้หมดเนาะ
อัน ถ้าทางซ้ายนี่จะเป็นของน้องแมวค่ะพี่อุ๊บ
เหรอตายน่ารักมากราคาไม่น่าจะแพงไม่แพงนะครับห้าสิบบาทเองห้าสิบบาทโอ้ยตายละนะครับก็ ดูกรงกรงโอ้ยกรงก็มีหลากหลายนะกรงมีหลากหลายชนิดนะครับโอ้ขายเมนูผักด้วยเหรอ
มี มีผักสวนครัวด้วยค่ะพี่อุ๊บ
ผักสวนครัวโอ้โหมีทุกอย่างเลยอ่ะมาตรงนี้ นี่คือกรงต่างๆนานานะครับราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าคุณเล็กเจดีก็อ่าต่อเปิดอะไรกันได้ไม่มีปัญหานะครับ
อา ใช่ต่อรถได้อีก <chuckles>
ตรงนี้อ่าก็เป็นอีกวันดีๆเพราะว่าพรุ่งนี้พี่อุ๊บจะต้องเดินทางไปนครศรีธรรมราชไปไหว้ไปไหว้เจดีย์ไอ้ไข่นะฮะวันนี้ก็เลยตุนอาหารเพื่อให้น้องน้องแมวแล้วจริงๆเวลาเดินทางเวลาไปบางทีไปต่างจังหวัดนะฮะเดินทางโดยรถตู้ก็จะติดอาหารเม็ดอาหารกระป๋องอาหารแมวเจอที่ปั๊มเจอที่วัดไหนก็เทให้กินมันเป็นความสุขมากที่อยากให้เขาเห็นอิ่มไปเครื่องบินคงติดไปไม่ได้เนาะเดี๋ยวไปหาซื้อถ้าไปเจอที่วัดก็เหมาไก่ทอดแจกกันเลยพวกนี้อย่าลืมนะครับชาวนครศรีธรรมราชนะฮะชาวสิชลเห็นบอกจะมาต้อนรับพี่อุ๊บเยอะที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่มาถ่ายรูปมาพบกับรอยยิ้มหวานๆอ่าครูชาไทยไปด้วย Top Model สองศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็น้องยูโร Top Model Thailand สองศูนย์สองศูนย์นะครับอย่าลืมนะครับช่องอุ๊บวิริยะ Channel ช่องชาไทย Channel อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกระดิ่ง แล้วที่สำคัญวันที่สิบสองเราจะพบกับแฟชั่นโชว์ณ Happy Land Center บางกะปิ Family Fashion Week Everywhere Everyone is my runway of Model Thailand บางกะปิ Family Fashion Week เจอกันนะครับเฮ้